ไส้อ่อนย่างเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ย่างแล้วใหม่ๆ หอมๆ เนาะ เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งสีสันเนาะ โอ้ย แซ่บคักแท้เด้อค่ะ แล้วก็มีหนังไก่ รสจัดมากเนาะค่ะเนาะ ป้าเพิ่นจัดให้เลยเนาะค่ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะ ส้มตำก็สิใส่ปูนาดองพร้อมเด้อค่ะ แซ่บอีกคือเก่าเนาะค่ะ รส นี่ล่ะค่ะ ความสุขเล็กๆ ของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเนาะค่ะ พากันกินแบบนี้ล่ะ พากินพาแซ่บคือเก่าล่ะจ้า นี่ค่ะ ของแม่จ๋า ขนมจีนแม่จ๋าเตรียมพร้อมที่จะกินนี่ น้องพาขวัญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นเด้อเนาะ เพิ่นก็กินขนมจีนคือกันจ้า ขนมจีนใส่น้ำปลาเนาะค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องค่ะ มาค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจ้าดอีกแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ กับข้าวของเราที่อยู่ในจานก็คือ เตรียมพร้อมกินแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แซ่บๆ คือเก่าจ้า ขนมจีนแม่จ๋าเตรียมพร้อมที่จะกินนี่ น้องพาขวัญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นเด้อเนาะ เพิ่นก็กินขนมจีนคือกันจ้า ขนมจีนใส่น้ำปลาเนาะค่ะ เหนียวนุ่มๆ เด้อค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะ พี่น้องเอ๋ย แม่จ๋าสิมักกินขนมจีนอันนี้เนาะ หนึบหนับหนึบหนับเนาะค่ะ นี่จ้า เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ลืมเบิ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะ มีข้าวเหนียวอีกเด้อ เต็มกระติบเนาะ พู้นนะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หนึ่ง เต็มกระติบแบบนี้แล้วค่ะ กินจีนแม่จ๋าเตรียมพร้อมที่จะกินนี่ น้องพาขวัญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นเด้อเนาะ เพิ่นก็กินขนมจีนคือกันจ้า ขนมจีนใส่น้ำปลาเนาะค่ะ กลับนะจ้า พร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่จันกลับนะจ้า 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 พร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่จันใส่อ่อนย่างเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ย่างแล้วใหม่ๆ หอมๆ เนาะ เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งสีสันเนาะ โอ้ย แซ่บคักแท้เด้อค่ะ แล้วก็มีหนังไก่ เผ็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮงอีหลีค่ะ แซ่บแบบ สวัสดีจ้า พี่น้องค่ะ มาค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจ้าดอีกแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ กับข้าวของเราที่อยู่ในจานก็คือ รสชาติจัดจ้านเนาะ ผักสดของเฮาก็มีสลัดกรอบเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ มีอันโหระพาพร้อมเด้อค่ะ นี่ล่ะ แนบอยู่นำกันนี่ล่ะ แม่จ๋าสิมักกินต้นหอมเหนียวนุ่มๆ เด้อค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะ พี่น้องเอ๋ย แม่จ๋าสิมักกินขนมจีนอันนี้เนาะ หนึบหนับหนึบหนับเนาะค่ะ นี่จ้า เตรียมพร้อมแล้วนะคะ จ๋ากับน้องพาขวัญ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องคะมาค่ะมื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจัดอีกแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ กับข้าวของเราที่อยู่ในจานก็คือ อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะบ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้าเผ็ดเนาะค่ะขนม สวัสดีจ้าพี่น้องคะมาค่ะมื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจัดอีกแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ กับข้าวของเราที่อยู่ในจานก็คือ กับนะจ้าพร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่ชาติจัดจ้านเนาะผักสดของเฮาก็มีสลัดกรอบเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะเนาะมีอันโหระพาพร้อมเด้อค่ะนี่ล่ะแนบอยู่นำกันนี่ล่ะแม่จ๋าสิมากินต้นหอมอันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะบ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้าเผ็ดเนาะค่ะขนมเผ็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บแซ่บแซ่บแฮงอีหลีค่ะแซ่บแบบใส่อ่อนย่างเนาะค่ะเนาะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะย่างแล้วใหม่ๆหอมๆเนาะเบิ่งติล่ะค่ะเบิ่งสีสันเนาะโอ้ยแซ่บคักแท้เด้อค่ะ แล้วก็มีหนัง สวัสดีจ้าพี่น้องคะมาค่ะมื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจัดอีกแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ กับข้าวของเราที่อยู่ในจานก็คือ เตรียมพร้อมกินแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้าเผ็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บแซ่บแซ่บแฮงอีหลีค่ะแซ่บแบบเตรียมพร้อมกินแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้า อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะบ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้าเผ็ดเนาะค่ะขนมรสจัดมากเนาะค่ะเนาะป้าเพิ่นจัดให้เลยเนาะค่ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะส้มตำก็สิใส่ปูนาดองพร้อมเด้อค่ะแซ่บอีกคือเก่าเนาะค่ะรสกลับนะจ๊ะพร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่จันกลับนะจ๊ะพร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่ใส่อ่อนย่างเนาะค่ะเนาะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะย่างแล้วใหม่ๆหอมๆเนาะเบิ่งติล่ะค่ะเบิ่งสีสันเนาะโอ้ยแซ่บคักแท้เด้อค่ะ แล้วก็มีหนังเตรียมพร้อมกินแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะแซ่บๆคือเก่าจ้า ไก่ทอดกรอบนะคะกรอบๆเลยค่ะ ทอดแล้วใหม่ๆคือกันเนาะค่ะเนาะขัวแมงจีซ้อนเด้อจ้าที่เด็ดเนาะแซ่บแฮงอันแมงจีซ้อนนี่ก็ไปได้มาจากตลาดเด็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บแซ่บแซ่บแฮงอีหลีค่ะแซ่บแบบอันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะบ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้าเผ็ดเนาะค่ะไก่ทอดกรอบนะคะกรอบๆเลยค่ะ ทอดแล้วใหม่ๆคือกันเนาะค่ะเนาะขัวแมงจีซ้อนเด้อจ้าที่เด็ดเนาะแซ่บแฮงอันแมงจีซ้อนนี่ก็ไปได้มาจากตลาดชาติจัดจ้านเนาะผักสดของเฮาก็มีสลัดกรอบเนาะค่ะ ต้นหอมเนาะค่ะเนาะมีอันโหระพาพร้อมเด้อค่ะนี่ล่ะแนบอยู่นำกันนี่ล่ะแม่จ๋าสิมากินต้นหอมจีนแม่จ๋าเตรียมพร้อมที่จะกินนี้น้องภาคขวัญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็กินขนมจีนคือกันจ้า ขนมจีนใส่น้ำปลาเนาะค่ะไก่ทอดกรอบนะคะกรอบๆเลยค่ะ ทอดแล้วใหม่ๆคือกันเนาะค่ะเนาะขัวแมงจีซ้อนเด้อจ้าที่เด็ดเนาะแซ่บแฮง อันแมงจีซอนนี่ก็ไปได้มาจากตลาด อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้ะ เผ็ดเนาะค่ะ ขนม นี่ล่ะค่ะ ความสุขเล็กๆของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเนาะค่ะ พากันกินแบบนี้ล่ะ พากินพาแซ่บคือเก่าล่ะจ้า นี่ค่ะของแม่จ๋า อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้ะ เผ็ดเนาะค่ะ ขนมไก่ทอดกรอบนะคะ กรอบๆเลยค่ะ ทอดแล้วใหม่ๆคือกันเนาะค่ะเนาะ ขั่วแมงจีซอนเด้อจ้า ที่เด็ดเนาะ แซ่บแฮง อันแมงจีซอนนี่ก็ไปได้มาจากตลาด สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มาค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจาดอีกแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ กับข้าวของเราที่อยู่ในจานก็คือ กับนะจ้า พร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่จ๋า รสจัดมากเนาะค่ะเนาะ ป้าเพิ่นจัดให้เลยเนาะค่ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะ ส้มตำก็สิใส่ปูนาดองพร้อมเด้อค่ะ แซ่บอีกคือเก่าเนาะค่ะ รส นี่ล่ะค่ะ ความสุขเล็กๆของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเนาะค่ะ พากันกินแบบนี้ล่ะ พากินพาแซ่บคือเก่าล่ะจ้า นี่ค่ะของแม่จ๋ากลับนะจ้า พร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่จ๋า อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้ะ เผ็ดเนาะค่ะ ขนมจีนแม่จ๋าเตรียมพร้อมที่จะกินนี่ น้องพาขวัญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นเด้อเนาะ เพิ่นก็กินขนมจีนคือกันจ้า ขนมจีนใส่น้ำปลาเนาะค่ะ อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้ะ เผ็ดเนาะค่ะ ขนม ลืมเบิ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะ มีข้าวเหนียวอีกเด้อ เต็มกระติบเนาะ พู้นนะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หนึ่ง เต็มกระติบแบบนี้ละค่ะ กินจีนแม่จ๋าเตรียมพร้อมที่จะกินนี่ น้องพาขวัญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นเด้อเนาะ เพิ่นก็กินขนมจีนคือกันจ้า ขนมจีนใส่น้ำปลาเนาะค่ะ เผ็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮงอีหลีค่ะ แซ่บแบบกลับนะจ้า พร้อมกินแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมคลิปของแม่จ๋า ลืมเบิ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะ มีข้าวเหนียวอีกเด้อ เต็มกระติบเนาะ พู้นนะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หนึ่ง เต็มกระติบแบบนี้ละค่ะ กินเตรียมพร้อมกินแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แซ่บๆ คือเก่าจ้า หอมกับส้มตำเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลายเนาะค่ะ เผ็ดแล้วแฮ่งแต่เผ็ดตื่มใส่กันอีกเด้อจ้า นี่ขนมจีนบ้านเรานะคะ เส้นเพิ่นสิเหนียว อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้า เผ็ดเนาะค่ะ ขนม ลืมเบิ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะ มีข้าวเหนียวอีกเด้อ เต็มกระติบเนาะ พู้นนะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หนึ่ง เต็มกระติบแบบนี้ละค่ะ กินเผ็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮงอีหลีค่ะ แซ่บแบบเผ็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮงอีหลีค่ะ แซ่บแบบ อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้า เผ็ดเนาะค่ะ ขนมกับน้องพาขวัญ บ๊ายบายค่ะ เผ็ดอย่างคักเด้อค่ะ แต่ว่าก็แซ่บแซ่บแซ่บแฮงอีหลีค่ะ แซ่บแบบขนมจีนแม่จ๋าเตรียมพร้อมที่จะกินนี้น้องพาขวัญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเพิ่นเด้อเนาะ เพิ่นก็กินขนมจีนคือกันจ้า ขนมจีนใส่น้ำปลาเนาะค่ะ ลืมเบิ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะ มีข้าวเหนียวอีกเด้อ เต็มกระติบเนาะ พู้นนะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หนึ่ง เต็มกระติบแบบนี้แล้วค่ะ กินไก่ทอดกรอบนะคะ กรอบๆเลยค่ะ ทอดแล้วใหม่ๆคือกันเนาะค่ะเนาะ ขั่วแมงจีซอนเด้อจ้า ที่เด็ดเนาะ แซ่บแฮง อันแมงจีซอนนี่ก็ไปได้มาจากตลาด สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มาค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าสิพาจวดจาดอีกแล้วจ้า นี่เนาะค่ะ กับข้าวของเราที่อยู่ในจานก็คือ เหนียวนุ่มๆเด้อค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย แม่จ๋าสิมากินขนมจีนอันนี้เนาะ หนึบหนับหนึบหนับเนาะค่ะ นี่จ้า เตรียมพร้อมแล้วนะคะ อันนี้คือแม่จ๋าคลุกใส่กันเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่ส้มตำหลายเด้อจ้า เผ็ดเนาะค่ะ